You can rest your mind assured that I'll be loving you always.
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงนี้ของรายการชีวรักษ์ค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เป็นประจำค่ะ เราต้องมีกูรูผู้เชี่ยวชาญของเรามาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ค่ะเราต้องพูดคุยกันนะคะ กับคุณหมอต้นนะคะ นิพันธ์พงษ์พานิชนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องของการหลับในกันด้วยค่ะ แต่นอกจากนี้แล้วเรื่องแรกที่เราได้คุยกันเมื่อช่วงแรกนะคะ จะให้คุณหมอเนี่ยช่วยตบประเด็นกันหน่อยนะคะวันนี้ต้องต้องขอสวัสดีค่ะ คุณหมอนิพันธ์พงศ์พานิชนะคะ คุณหมอต้นสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยังไงคะคุณหมอ
ครับ
โต
นานจะได้เจอหมอต้นนะฮะ
เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย
ง่ายๆเลยครับโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอาหารครับผมคุณเพียส
อื มเออที่เราพูดเรื่องไก่ใช่ไหมคะ
ก่อนอื่นเลย
ครับ
นะฮะ
เอาก่อนอื่นของก่อนอื่นมีอีก
ก่อนอื่นของก่อนอื่นเลยนะครับมีหนังสือ
มี หนังสือ
รับกำจัดโรค ห้าเล่มวันนี้นะครับที่หมอต้นจะมอบให้
นี่ อยู่ที่มือพี่ทีนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะครับ
สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด
ห้าท่านแรกเท่านั้นที่จะได้รับไปนะครับก็ดูที่ว่าใครจะส่งเข้ามาเร็วกว่ากันจะพูดคุยทักทายอะไร
นี่ คุณหมออย่างเท่เลยนะคะหน้าปก
เอาอย่างนี้ดีกว่า
โพสท่าด้วย
หนังสือเล่มนี้หมอต้นเขียนไว้ว่ารับกำจัดโรค
<laughs> ค่ะ
คุณมีปัญหาโรคอะไรรุมเร้าอยู่
ที่อยากให้กำจัดอะไรเงี้ย
เอส เอ็ม เอส เข้ามา
อ่ะหัวข้อ
ห้าท่านแรกนะครับ สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ส่งเข้ามาเป็นผู้โชคดีแล้วกัน
ใช่ อย่าอย่าลืมฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ ทีมงานจะได้ติดต่อกลับได้
เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับก็คือ เอส เอ็ม เอส เข้ามามันเห็นเบอร์อยู่แล้ว
ใช่โอเค
นะครับพิมพ์เข้ามาแค่ว่าคุณเป็นโรคนี้จากจังหวัดนี้
อืม
เท่านั้นพอ
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ลุ้นกันเอาละฮะในช่วงนี้เมื่อครู่นี้น้องเพชรถามหมอต้นว่าอะไรนะ
โตก่อนเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอัน
โตก่อนวัย
ครับ
ควรคุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับอาหาร
พบบ่อยไหมฮะ
พบเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเมื่อกี้บอกว่ามีสามสาเหตุแต่สาเหตุทั้งสามที่พูดมาเนี่ยเป็นจำนวนไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่โตก่อนวัยเพราะเด็กที่โตก่อนวัยเนี่ยโตพร้อมกันทั่วประเทศ
อ้าว
อ๋อเป็นพร้อมๆ
อืม
เป็นพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สาเหตุที่ว่ามันเกิดความผิดปกติตอนคลอดมัน
กัน โอ้ ทางนู้นทางนี้
มันไปอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
อาหารทั้งหมดครับที่เราเปลี่ยนจากยุคอาหารธรรมชาติไปสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอาหาร
อืม
นะครับ
ครับ
ลองคิดดูไก่เมื่อก่อนครับกว่าจะเลี้ยงออกจากไข่แล้วเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยกว่าจะเชือดได้เนี่ยสามเดือน
อืม
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้ยี่สิบเอ็ดวัน
ฮะ
ครับ
จริงเหรอ
ยี่สิบเอ็ดวัน
ใช่
รวดเร็วมากเลยนะคะ
ออกจากไข่พร้อมเชือดเลยไก่สมัยนี้ครับไม่อยากจะบอกมากไม่มีโอกาสได้หลับนอนนะครับ ฟักออกจากไข่มาเนี่ย
อืม
บางบางพันธุ์บางที่บางบางประเทศนะครับ
ค่ะ
เขาสามารถเขาเรียกว่าบรีดสายพันธุ์จนกระทั่งเกิดมาตาบอดไม่มีจะงอยปากไม่มีขน
เพื่อให้ง่ายต่อการ ชำแหละตัด
ใช่ครับแล้วก็
ตัดแต่ง <laughs> เหรอ
ให้อยู่ในคอกที่ว่าเสมอตัวตลอดนะครับ
อ๋อไม่ต้องขยับเขยื้อน
ไม่ต้องขยับเลยไม่ต้องยืนไม่ต้องกระพือปีกนะครับมันก็จะโตขึ้นตามตัวแล้วก็เปิดไฟให้สว่างเหมือนกลางวันตลอดเวลา
เออใช่ใช่ใช่กลางคืนหลอกเหมือนว่าไม่ต้องหลับ
ไม่มีกลางคืนไม่ต้องนอน กินอาหารฮอร์โมนอย่างเดียว
กินตลอดเวลา
อาหารกินไปขี้ไปกินไปขี้ไปเดี๋ยวก็โตไปเรื่อยๆ ยี่สิบเอ็ด วันเชือดทันที
อืม
นะครับ แล้วผมก็ไม่ทราบว่าอย่างเงี้ยจะเรียกว่าไก่ได้หรือเปล่า
ตายแล้ว
อืม
<chuckles> โอ
ปลาก็เหมือน้กันครับ เมื่อก่อนปลากว่าจะได้เลี้ยงโตขึ้นมานี่หกเดือนนะครับกว่าจะ
ฮะ อืม
ค่ะ
จับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
เดือนครึ่งหกสัปดาห์ครับ
อ้าว เหรอคะ?
ขายเลย
ขายเลยโลกว่านะ
เพราะเขาก็ให้อาหารเสริมอย่างงี้เหมือนกันเร่ง
ฮอร์โมนทั้งหมดนะครับ นมครับ นมวัวเมื่อก่อนครับ วัวพันธุ์ดีๆเลยตัวหนึ่งให้นมวันละห้าลิตร วัวพันธุ์ซุปเปอร์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้วัวพันธุ์ธรรมดาได้นมวันละยี่สิบลิตร
อืม
โอ้โฮ
นะครับ
<chuckles> เยอะมาก
อาหารฮอร์โมนทั้งหมดแล้วก็คือฮอร์โมนไม่ได้จบอยู่ที่แค่เนื้อไก่ ไม่ได้จบอยู่ในเนื้อปลา
ครับ
ไม่ได้จบอยู่ในนมวัว
อืม
ค่ะ
มันมาด้วย เวลาเราทานเข้าไป
มันมาอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ครับ เด็กทานเข้าไปเด็กสมัยนี้ทานไก่ตลอด ผมถามนิดนึงเถอะนะครับ
อืม
รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวนี้เนื้อไก่ไม่มีฮอร์โมนแล้ว เพราะว่าเราส่งต่างประเทศเรานู่นเรานี่เรานั่น
อืม
อา ๆ ๆ ค่ะ
เชื่อได้ไหมครับ ผมถามนิดนึงแต่ละคนคิดเอาเองแล้วกัน
นั่นน่ะสิ
ผมไม่ได้บอกบอกว่าอะไรนะ
แล้วอย่าง แล้วอย่างงี้เราจะเลือกซื้อยังไงอะคะ ว่าเราจะดูยังไงอะเนื้อไก่ที่มัน
ก็
มันมันมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะ
ปลอดภัยจริง ๆมันไม่มีแล้วหรือเปล่า?
ก็ทานเนื้อหมูก็ได้
อืม
เราอาจจะ
หมูไม่เร่งเหรอคะคุณหมอ
เรา
หนูก็ไม่แน่ใจ
หมูอะเร่งครับ แต่ว่าเนื่องจากหมูตัวใหญ่มหึมานะครับ
อ๋อ
ฮอร์โมนตกค้าง ส่วนมากหมูไม่ค่อยเร่งโต เพราะหมูโตเท่าไหร่มันก็ได้สายพันธุ์เท่านั้นนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าหมูจะมีสารคล้ายๆกับว่าปฏิชีวนะที่ว่าป้องกันหมูตายขาดยกเล้านะครับ
อ๋อ
อืม
จะเป็นอย่างนี้แทน
ครับ
ส่วนปลาเนี่ยนะครับ เลี้ยงได้ครับ มีปลาบางอย่างที่เลี้ยงไม่ได้เช่นปลาทะเล ปลาทูเนี่ยไม่มีใครเขาเลี้ยงกัน
<chuckles> เอออาโอเค
อืม
จะลำบากนิดหนึ่ง <chuckles>
นะครับ นมครับ นมเรายังมีนมถั่วเหลืองอยู่นะครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ
เออ
นมวัวมีโปรตีนชนิดเคซีนครับ อะมิโนเคซีนผสมอยู่มาก เคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนมวัวเป็นเคซีน
ค่ะ
แล้วเคซีนร่างกายมนุษย์ย่อยไม่ได้
อืม
อืมสะสม
ดูดซึมไม่ได้
อืม
แต่ฮอร์โมนที่มากับนมวัวร่างกายมนุษย์รับได้หมดเลย
โอ้โฮ
นะครับ ลองดูนะครับ ทารกเวลาดูดนมแม่ แล้วดูดเยอะเกินไป ออกออกมานะครับ
อา
อืม
น้ำนมแม่นี่จะเป็นใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นน้ำใสเลยแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าทารกดูดนมวัว แล้วออกออกมากลายเป็นลิ่มๆครับ
อืม
อ
ไอ้นั่นคือ
ใช่ใช่
ืม
น้ำนมที่ไม่สามารถย่อยได้นะครับ เราไอ้ลิ่มๆอย่างนั้นอาจจะไปอุดตันตามลำไส้ตามกระเพาะเด็ก
อืม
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 ทำให้เด็กเขาร้องไห้นะครับ ส่วนมากจะเป็นตอนเย็น
งอแง
เรียกว่าโคลิก
อืม
Colic
เขาบอกไม่ถูกว่าเขาปวดท้องจะบอกยังไง
อื
ก็ก็
อืม
ม
มันก็ได้แค่ร้องอย่างเดียว
ครับอ่าฮะ
แล้วก็เอ๊ะทำไมลูกงองแง เอานมยัดเข้าไปอีก แหมนะครับ
<laughs> มันจะได้เงียบ
หลับเลย
เออก็ร้องโวยวายมันจะได้เงียบ
พออิ่ม ๆไปจะได้หลับ อย่างงี้
แสบจนกระทั่งหลับนะครับ
อืม
ทีนี้
เออ
เนื่องจากที่บอกแล้วเราอาจจะไม่ได้คุณค่าของโปรตีนในเนื้อไก่ในเนื้อปลาน้ำจืดในนมวัว
ครับ
แต่เราได้ฮอร์โมนมาเต็มๆนะครับ
อืม อืม
อืม
เด็กที่โตตามธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ประจำเดือนมาเฉลี่ยแล้วนะครับ สิบสองจุดเจ็ด ปี สิบสอง ปีกับเจ็ดเดือนครับ
อืม
อืม
เด็กทางภาคเหนือเจริญพันธุ์เร็วกว่าเด็กทางภาคใต้
อืม
เพราะอะไรอะคะ
อาหาร
อาหาร
อาหารทางเหนือเหรอ?
แหล่งอาหารอย่างเดียวใช่ครับ อาหารทางเหนือ
อากาศด้วยไหมฮะ
อาหารอากาศทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
อืม
อืม
ปรากฏว่า เด็กที่ได้รับฮอร์โมนมานะครับเดี๋ยวนี้เฉลี่ยเด็กในเมืองนะครับที่ทานไก่ทานปลาทานนมเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มากันแล้วครับเก้าขวบ
เออ มีนะบางคนมา
อืม
เก้าขวบยังไม่รู้เลยจะใส่ผ้าอนามัยยังไง
เร็วมาก อืม มัน มัน เออ มันปรับตัวไม่ทันน่ะ
เด็กแค่เก้าขวบเนี่ยต้องต้อง
ยังเด็กอยู่ยังอยากวิ่งเล่นเลย
วุฒิภาวะแค่เก้าขวบ่
ใช
นะครับแล้วเวลาทุกอย่างมาแล้วเนี่ยร่างกายของเขาอวัยวะข้างในของเขามันยังไม่รองรับยังไม่
เปลี่ยน
support เลย
อืม
โครงสร้างกระดูกยังไม่ได้นะครับโครงสร้างมดลูกก็ยังไม่ได้มดลูกยังคือยัง
อืม
ยังเล็กอยู่
มดลูกยังเด็กๆอยู่อ่ะ
อืม
เหมือนกับเราเอางี้ปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งมะนาวเนี่ยจะต้องให้ผลดกภายในสองปี
ค่ะ ค่ะ
เอายาเร่งอัดเข้าไปให้แปดเดือนออกออกได้ครับมะนาวออกลูกได้แต่มะนาวอย่างนั้นมันแกรนภายในสองปีก็ตาย
อืม อืม มันก็ทำได้ อ๋อเพราะว่ามันเร่งจนผิดปกติ
อืม มันเกินโหลด
เร่งจนคือมัน overload มาก
อืม
ประจำเดือนของเด็กก็เหมือนกันถ้ามาเร็วมากระบบทุกอย่างยังไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นระบบการขับประจำเดือนซึ่งซึ่งสำคัญที่สุดประจำเดือนมานะไม่เป็นไรแต่ว่า
อืม ครับ
อืม
สำคัญมันต้องขับให้หมดถ้าขับไม่หมดก็จะเหลือพวกเศษเลือดตกค้างอยู่ใน
อืม
ไปเก็บเก็บ
มดลูก
ครับ
ไว้เป็น
นะครับ
ปัญหาตามมา
ซีสต์อีก
พวกนี้แหละครับ
อืม
เด็กพวกนี้ที่มีประจำเดือนก่อนกำหนดโอกาสเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกและเป็นผิดปกติในมดลูกไม่มากครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนรอดคนเดียว
<chuckles> โอ๊ย ตาย โอ้
นี่คือผลนะครับจากการที่เด็กนั้นโตก่อนวัยอันควรนะครับอันเนื่องมาจากอาหารโดยหลัก
เออน่าเป็นห่วงเนาะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่
อาหารครับจริงๆหลักแล้ว
เลยนะฮะ
ดูแลให้ดี
อาหารเพราะว่าสาเหตุที่พูดกันมาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผิดนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถูกแต่ว่ามันน้อยมาก
ครับ
มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็น
อือฮึ
มันอาจเกิดได้ใช่ไหมคะแต่
อาจเกิดได้ครับอาจจะได้
อือฮึ
หลัก ๆ เป็นเพราะอาหารมี มัน
ครับ
ปฏิวัติอุตสาหกรรมอาหารครับ
เปลี่ยนแปลงไป อืม
วันนี้ที่จะเลี่ยงได้ก็คือผักและผลไม้ที่จะมาช่วยนะฮะ
เสริมกัน
ผักครับ
อืม
ผักที่สดครับเดี๋ยวนี้ออร์แกนิกฟาร์มเยอะแยะนะครับเพราะว่าคนไข้ผมเป็นเจ้าของสวนผักแห่งหนึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อา
อืม
อยู่ที่เพชรบูรณ์
อืม
อืม
ค่ะ
ผมถามครับพี่ครับผมขอถามจริงเลยผักอะไรน่าทานที่สุดครับเขาอึ้งไปครึ่งชั่วครึ่งนาทีครับ
อืม
อ้าวคิดอยู่เหรอคะ?
อืม
คิดครับบอกว่าพี่ไม่เคยทานผักเลย
อ้อ
<laughs> นี่คือเจ้าของสวนเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับสวนผักทุกอย่างเนี่ย
ซะอย่างนั้น
เร่ง
ปลูกกันกันเป็นเป็นเป็นแปลง
ก็เร่งเหมือนกัน
ไอ้เร่งยังไม่เท่าไหร่ยาฆ่าแมลงครับบอกว่าสวนไหนอัดยาฆ่าแมลงน้อยกว่าแมลงจะเทไปสวนนั้น
ยา อ๋อ
อืม
เข้าใจแล้ว เพราะมันก็หาอยู่ไงว่า
นะครับ
อือฮึ
<laughs> มันนะ
ไปที่ไหนดีลงที่ไหน
อืมอืม
สวนไหนลงอัดน้อยสุดเนี่ยแมลงทุกอย่างจะโถมเข้าไป
ดี
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วก็ผักที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรจะทานสองผักเลยนะครับหนึ่งกะหล่ำปีนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้ยาฆ่าแมลงเป็นก้อนยัดเข้าไปกลางใจกะหล่ำ
ค่ะ
อ
อ๋
สามเดือนนะครับ
ืม
อ
สามเดือนยานี้ก็จะสลายหมดนะครับกะหล่ำปีก็ไปถึงผู้มือผู้บริโภคพอดี
อืม
ก็อยู่ใน ในก้อนนั้นแหละพอดีเลย
นะครับ ดูไม่มีแล้วแล้วก็สองอย่างอย่างที่สองนะครับถั่วฝักยาว
อือฮึ
อ๋อ
นะครับถั่วฝักยาวใช้การพ่นเนี่ยมันเปลืองยาเพราะมันเป็นเส้นเล็กๆใช้กรอบกันแล้วก็ดิฟลงไปใน
ค่ะ โอ้
อืม
<laughs> ในน้ำยา
มารวม ๆ กันจุ่มไปทีเดียวจบ
รวมแล้วจุ่มครับแล้วก็เอาใส่คืนไว้
อืม
โอ
ครับสองอย่างที่เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าทานนะคะคุณหมอ
้
กะหล่ำกับอะไรนะฮะ
กะหล่ำกับถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาว ดอกเป็นกะหล่ำหัว ๆ เนาะ
กะหล่ำหัว
เออ
กะหล่ำหัวใหญ่
ที่ใส่
เออ
ครับ
อืม
แหม
อ่า
พูดแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลือก
พูด <laughs> ก็
โภชนาการให้ลูกดี ๆ นะคะ
แตงกวาด้วยไหมฮะ
แตงกวาไม่เท่าไหร่ครับแตงกวาไม่เท่าไหร่นะครับ
แตงกวาไม่เท่าไหร่เนาะอืม
เออ นี่
ฮะ
ยังอยากกินอยู่ล่ะสิ
ไม่ใช่
จริงๆผักผลไม้ถ้าเป็นผลไม้อย่างนั้นนะครับอย่างแตงกวาเนี่ยเราปอกเปลือกหนานิดนึง
<laughs>
อืม
นี่
ปอกให้มันกินเนื้อเข้าไปหน่อย
ปอก
ครับเพราะว่ามันมีมันมีสถิติ
ใช่ครับปอกให้โดนเนื้อ
อา
ของเอ่อ กรมสาอ่ากระทรวงสาธารณสุขเขาบอกออกมานะครับว่าผักที่ควรจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งที่หมอต้นว่ามาเนี่ยมันอยู่อยู่แล้วนะครับก็คือกะหล่ำถั่วฝักยาวแล้วมันก็ยังมีเอ่อแตงกวาสถาบันต่างประเทศก็มีการวิจัยกันออกมาด้วยเหมือนกันนะครับว่าแตงกวาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสารปน
อืม อืม
ครับผม
เปื้อนมากอยู่พอสมควร
อืม
นะฮะ
งี้ก็ต้องเลือกดี
ฉะนั้นแล้วจะอย่างไรก็ตามถ้าเลี่ยงไม่ได้คือบางคนที่ชื่นชอบทานผักผลไม้อยู่แล้วก็ใช้
ๆ
ผมไม่ได้ว่าว่าไม่ดี
เวลาในการล้างให้มันสะอาดหน่อย
ใช่
ครับผมล้างนะครับล้างผักผลไม้นะครับดีที่สุดเลยหาง่ายด้วยล้างน้ำเกลือ
นะฮะ
น้ำเกลือ
อืม
นะครับน้ำเกลือหรือว่าสมัยโบราณกลับไปสมัยโบราณก็ได้ครับใช้ด่างทับทิมนิดๆ
ใช่ ครับ
หยดลงไปใช่ไหมคะ?
นะครับ โยนลงไปเกล็ดหนึ่งนะครับน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆแล้วก็ล้างนะ
โยนเกล็ด โอเค
ครับ
ครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
อืม
ยังไม่ทันยังไม่ทันขัดสีฉวีวรรณเขานะแค่คุณแช่ผักลงไปในอ่าง
อืม
คุณก็จะเห็นเลยว่าน้ำมันออกมาดินอะไรเอ่ยต่างๆและถ้าคุณไปขัดสีฉวีวรรณอีกเนี่ยโอ้โหเยอะเลย
มันเปลี่ยน หมดเลย
นะฮะเพราะว่าผักเองมันก็คงจะเหมือนกับคนนะฮะหมอต้น
อะ
ครับผม
ไปไม่ขัดขี้ใครอ่ะแล้วคิดดูดิ
อืม มันก็เกาะอยู่
ปลูกอยู่กับดินมาตั้งเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยเรื่องของเด็กที่จะโตก่อนวัยอันควรคราวนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นที่เราจะพูดคุยกับหมอต้นกันในวันนี้ครับก็คือเรื่องของการหลับใน
ใช่ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับซึ่งมันก็จะส่งผลถ้าขับรถก็จะมีอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นเลย
แต่ถ้าไม่ได้ขับรถมันจะมีผลอะไรตามมามากน้อยแค่ไหนยังไงฮะแล้วการหลับในมันเกิดจากอะไร
มีอะ ถ้าเกิดคน ค่ะ
การการหลับในนะครับเราต้องบอกก่อนว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องจักรมหัศจรรย์ที่สุดในโลก
ครับ
ค่ะ
ร่างกายมนุษย์จัดสรรระบบพลังงานเอาไว้นะครับสองระบบคือพลังงานประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับก๊อกแรก นะครับแล้วก๊อกสองเนี่ยสงวนไว้อีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้เวลาเราใช้พลังงานก๊อกแรกหมดไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ร่างกายร่างกายมนุษย์คือจะต้องหาวิธีหลับให้ได้ต้องต้องง่วงแล้วเพราะว่านะครับการจะนำพลังงานแหล่งใหม่มา
อืม
วิธีการนอนวิธีเดียวเท่านั้นที่ทำให้ร่างกายไม่เสียพลังงานไปอีก
ค่ะ
สมมุติว่า เราหมดพลังงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
ครับ
เราจะไปหาอาหารซึ่งเรารู้อยู่แก่ใจว่ากินอาหารเข้าไปเดี๋ยวมันจะย่อยเป็นพลังงาน
อือฮึ
แต่อย่าลืมนะครับการทานอาหารเนี่ยร่างกายจะเสียพลังงานในการย่อย
ใช่ ต้องดึงไปย่อย
ตอนนี้
อืม
อีก
พลังงานมันหมดแล้ว
อืม
ใช้ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทานอาหารอยู่แล้วก็ย่อยตอนนี้ครับอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้าถึงจะได้ใช้
อืม
อืม
ไม่ใช่พลังงานที่ว่าทานเข้าไปปุ๊บแล้วมันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนี้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ สงวนไว้เนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่ว่าดูแลร่างกายตอนที่เราหลับเพราะฉะนั้นถ้าหมดพลังงาน
สำรอง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า
ค่ะ
คุณต้องนอนเพราะการนอนเป็นการได้พลังงานโดยที่ไม่เสียอะไรเลยแต่มนุษย์ทุกคนสมัยนี้แหมมันไม่ยอมอ่ะมันไม่เอา
ไม่มีเวลา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอามาใช้แล้ววะ
อืม
นะครับใช้การกระตุ้นต่างๆ
กาแฟ
ชาเขียวกาแฟกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ
เออ
อ่าแล้วก็อะไรที่เขียนว่ามีคาเฟอีนทั้ง
อืม
โด๊ปๆเข้าไป
หลายอ่าโดบเข้าไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดบเข้าไปนะครับร่างกายเจอสารโดบเหล่านี้เอาวะ ไอพลังงานสำรองก็ต้องใช้แหละเพราะว่ามันไม่ยอมหลับมันก็ต้องให้
อืม
อืม
ทำงานนะครับใช้ไปใช้ไปนะครับจนกระทั่งในที่สุดครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็โดนเอามาใช้
อืม
ทีนี้ร่างกายไม่มีพลังงานสำรองเหลือแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
มัน
จริง
หมดแล้วอะ
มันถูกขุด
ๆมันไม่เหลือ
จะกี่
มาใช้หมด
แล้ว
ก๊อกมัน
เลย
อะ
ถูกขุดมาแล้วอะนะครับพอถูกขุดมาแล้วนะครับร่างกาย
อืม
shutdown ตัวเองอัตโนมัติครับตาลืมลืมอยู่นี่แหละครับ แต่มองไม่เห็นอะไรแล้วครับประสาทสัมผัสทุกอย่างปิดสวิตช์ shutdown ไม่สั่งการก็เห็นขับอยู่ดีๆนี่แหละนะครับ
ก็คือยังขับอยู่
ครับผมยังขับอยู่ยังขับอยู่ยังพออาจจะ
มือยังกำพวงมาลัยได้อยู่
ทุกอย่างกำได้หมดครับแต่ทุกอย่าง shutdown หมดแล้วครับ ไม่สามารถเลี้ยวตามโค้งได้ไม่สามารถเหยียบ
ค้าง
ไม่สามารถ
คันเร่งไม่สามารถ
เหมือนคอม
เหยียบเบรก
แตะเบรกได้
ค้าง
ได้
ครับผม
หน้าจอติดอยู่แต่กดอะไรไม่ได้เลย
แฮง
อืม
นะฮะ
ก็ไปเลย
อันนี้คือการบริหารพลังงานของเราไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ทำยังไงมันไม่ให้หลับในถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันต้องไปขับรถตรงนี้ไปโอ้
มัน
พักไม่ได้นอนไม่ได้มีภาระจะต้องทำจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ
มีภาระต้องทำ ค่ะ
ถ้าคิดว่าจะขับรถเย็นนี้นะครับขับรถวันนี้
อืม
เมื่อคืนคุณต้องนอนหัวค่ำ
เตรียมตัวไว้ให้พร้อม
เมื่อกี้บอกแล้วว่านอนหัวค่ำเนี่ยสะสมพลังงานดีที่สุด
อืม
นะครับ
อืม
พลังงานที่เกิดจากการนอนหัวค่ำนะครับก็จะนำมาใช้ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนไปถึงเที่ยง
อืม
ใช้ได้แค่นั้นเอง
อืม
ครับ
นะครับจำจำระบบพลังงานเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ผู้ฟังทุกท่าน
ครับ
นอนหัวค่ำตื่นเช้าจะได้พลังงานมาหนึ่งก้อนที่เอาไปใช้ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง
อืม
ส่วนพลังงานที่ใช้นะครับตั้งแต่เที่ยงจนไปถึงเย็น จะมากับอาหารมื้อเช้า
อื
เพราะฉะนั้นคุณต้องทานอาหารมื้อเช้าคุณทานมื้อเช้าหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยกว่าเขาจะย่อยเสร็จกว่าจะไปเปลี่ยนพลังงานก้อนใหม่ซึ่งมารับช่วงต่อจากพลังงานที่คุณหลับ
ม อืม
ซึ่งจะมา แมทชิ่งกันพอดีตอนเที่ยง
พอดี
อืม
อืม มาต่อได้พอดี
รับกันพอดีนะฮะ
นะครับ ทีนี้ อาหารเที่ยงคุณก็ต้องทาน
อืม
แต่เผอิญว่าอาหารเที่ยงเวลาทานแล้วส่วนมากคนเดี๋ยวสมัยนี้ไม่ทานอาหารเช้า
นั่นน่ะสิ
อาหารเช้ามันไม่ถึง
รวบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น อาหารเช้าไม่มีแต่ว่าคุณยังได้พลังงานจากเช้าถึงเที่ยงเนี่ยได้พลังงานจากการนอนหลับ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
นะครับพอรับประทานอาหารเที่ยงปุ๊บนะครับพลังงานจากการนอนหมดพอดีแล้วพลังงานส่วนใหญ่ของคุณที่ถูกสำรองเอาไว้จะถูกนำไปใช้ในการย่อยอาหาร
อือฮึ
ย่อย
เที่ยง
ง่วงแล้ว
อืม
ร่างกายชัตดาวน์ครับร่างกายเริ่มเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์นะครับเพราะ
ง่วง เออ
พลังสำรองทั้งหมดถูกดึงมาใช้ในการย่อยอาหารเที่ยงพลังงานอาหารเช้าไม่มีซึ่งแทนแทนที่จะว่าทานอาหารเช้าไปพลังงานจะถูก
อืม
จะถูก
ดึงมาพอดี
ดึงมาพอดีเวลานะครับอาหารเที่ยงจะได้ใช้พลังงานอีกทีตอน
อือฮึ
สี่ถึงห้า โมงเย็น
อ
อื
นะครั
ืม
ม
บและต่อไปนะครับถ้าคุณ
มื้อเย็น
ทานเย็น
ไม่มีอะไรนะครับช่วงเย็นก็ทานอาหารเล็กๆน้อยๆเพราะเดี๋ยว
ครับ
สามสี่ ทุ่มจะหลับแล้ว
ก็นอน
อืม
แต่ว่า
เบาๆแต่
ครับ
ถ้าทานเย็นแล้วสามสี่ทุ่มไม่นอน บางคนมีทำงานโอทีหรือรับจ็อบพิเศษอะไรอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น
รอบดึก คอมพิวเตอร์
เดี๋ยวจะกลับมาคุยกับหมอต้นต่อ
พลังงานพลังงานไม่ได้เกินอ่าเดี๋ยวคุยกันต่อ
นะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับผม
Secure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. Secure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As no
กลับเข้าสู่ชีวรักษ์ในช่วงนี้นะครับเรายังคงพูดคุยอยู่กับหมอต้นนะครับเมื่อครู่นี้กำลังพูดถึงกระบวนการของการได้รับพลังงานจากอาหารนั่นเองเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดหลับการหลับในนั่นเองนะครับหมอต้นครับเมื่อครู่นี้กำลังพูดถึงเรื่องของการทานอาหาร
ครับผม ครับ
ตอนเช้าพลังงานมาจากการนอนแต่หัวค่ำ
ถูกต้องครับ
นะฮะก็จะได้พลังงานตอนเช้า
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นพลังงานก็จะหมดตอนเที่ยงก็
กินข้าวเช้า
ถูกต้อง
คือทานข้าวเช้าก็จะได้พลังงานไปใช้ในตอนเที่ยง
ถูกต้องครับ
แล้วพลังงานตอนเที่ยงหมด
ครับ
มาช่วงเย็น
ทานมื้อเย็น
ครับผม
เบาๆเพื่อที่จะได้
เดี๋ยวหลับแล้ว
เดี๋ยวก็หลับแล้ว
ก็นอนแล้ว
ครับผม
แต่กรณีคนที่ไม่ได้หลับ สามสี่ ทุ่ม
ค่ะ
ครับผม
เลิกงาน ห้าหกโมงเย็น
อืม
อืม
ไปทำงานต่อที่อื่นไปรับจ็อบพิเศษ
ครับ
ต้องอยู่ไปจนถึงประมาณสักตีสองตีสาม
โอ้โฮ
โอ้โห
ยาว
ทำยังไงล่ะครับอย่างนี้
อย่างนี้ growth hormone ก็ไม่หลั่ง
อืม
ค่ะ
นะครับ
เลยตีสองแล้ว
รู้สึก คราวที่แล้วเนี่ยบอกแล้วถ้า growth hormone ไม่หลั่งอายุสั้นกว่าปกติ สิบถึงสิบห้า ปี
อืม
อืม
เพราะไม่มีการซ่อมแซมร่างกายที่ใช้มาทั้งวันเนี่ย ทุกอย่างมันถูกใช้ไปสึกหรอ
อืม
ครับ
มันต้องซ่อมแซมด้วย growth hormone ที่หลับนะครับ ตอนสี่ทุ่มถึงตีสอง
ค่ะ
อืม
แต่เผอิญพลาดโอกาสทองช่วงนั้นมา ก็จะทำยังไงนะครับ
อืม
อาหารต้องเลือกนะครับ จากอาหารธรรมดาปกติต้องขออาหารพิสดารนิดนึงนะครับ อาหารที่เอนไซม์สูงๆนะครับ
ครับ
จำพวกถั่วงอกที่อยู่ๆมันเพิ่งงอกขึ้นมาเนี่ย เอนไซม์ถูกกระตุ้นขึ้นมาเต็มที่ของพืช
อืม
นะครับ
อืม
เขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ ในกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าจิตวิญญาณของพืชจะถูกกระตุ้นขึ้นมา
อืม
นะครับ
อืม
พวกต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทั้งหมดถูกต้องครับ
ถั่วงอก
ใช่ต้นอ่อนพืชที่เป็นต้นอ่อนทั้งหมด
อาๆๆ ค่ะ
อย่าเราอย่าลืมข้าวกล้องของเรานะครับทุก
อืม
ข้าวกล้องงอก
ทุกเม็ดข้าวกล้องเนี่ย มันจะมีจมูกข้าวที่พร้อมจะงอกอยู่
ค่ะ
เอาไปแช่
ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมง จมูกข้าวนี่ถูก ถูกกระตุ้นละ
อืม
ดึงพลังงานแฝงทั้งหมดในเม็ดออกมา เพื่อจะผลิตเป็นต้นอ่อน
ค่ะ
เราเอาตรงนี้ไปหุงทาน
อืม
ถ่ายทอดพลังงานจากส่วนหนึ่งเข้ามนุษย์เข้าร่างกายของเรานะครับ
อืม
อืม
แต่ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องว่า เอ๊ะ ถ้าเราจัดสรรระบบพลังงานไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
นอนก็ไม่ถูกต้อง แล้วมันง่วงจริงๆ
ฮะ
จะทำยังไง ใน
อืม
ค่ะ
กรณีที่ว่าขับรถแล้ว ง่วงแล้วว่าที่หมอ่พูดมาเข้าใจหมดแต่ทำไม่ได้
ใช
อืม
มัน มัน
เพราะมันต้องขับรถอ่ะ
อย่างอื่นมันจำเป็น
ครับ
เออ
อ่ะ ทีนี้พอง่วงครับ อย่างที่ผมบอก การนอนหลับเป็นวิธีที่ได้พลังงานมาโดยร่างกายไม่เสียอะไรเลยไม่ต้องเสียพลังงานอีก
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ นี่ไม่ได้จะเชียร์ใครนะครับ อ่า พวกเครื่องดื่มนะครับ ซุปไก่สกัดทั้งหลาย
อืม
ช่วยได้
ช่วยได้ที่บอกว่า ทุกคนก็บอกว่าซุปไก่สกัดขวดหนึ่ง
ราคาสูงอยู่
มันราคาสูงแล้วมันก็
อืม
คุณค่าเทียบกันแล้วไข่ฟองเดียวดีกว่า
ค่ะ
อืม
แต่อย่างที่บอกนะครับไข่ฟองเดียวอาจจะมีคุณค่าทุกอย่างมากกว่าจริง
ค่ะ
แต่ไข่ฟองเดียวคุณกินตรงนี้อีกสี่ชั่วโมงจะได้พลังงาน
มันมันดูดซึมช้าใช่ไหมคะ?
มันต้องย่อยมันไม่ได้ดูดซึมเลย
อืม
นะครับมันอีกสี่ชั่วโมงคุณคุณถึงจะได้พลังงานแต่ตอนนี้
ครับ
ถ้าเอาแบบเร็ว
คุณจะเอาเอาพลังงานที่ไหนไปย่อยมันแล้วไปเอาข้างหน้า
อืม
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 จะใช้แล้ว
เอาที่ย่อยง่าย ๆ
ดูดซึมพวกซุปไก่สกัดอะไรพวกนี้นะครับทานเข้าไปปุ๊บเขาย่อยมาแล้วสกัดมาเรียบร้อยื
โดยตรงเลย อ ม
โปรตีนสายขาดกระจายเรียบร้อยพอไปถึงกระเพาะร่างกายดูดฟึบเลย
ค่ะ
อืม
อ่ะอย่างน้อยได้พลังงานไปเสริมก่อน
เดี๋ยวนั้นเลย
อืม
นะครับจากเหลืออีก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ กระพ้องกระแพงอาจจะเติมไปอีกสิบเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังพอมี
อืม
อืม
แรงขับได้แบบไม่ง่วง
ต่อต่อชีวิตหน่อย
ต่อชีวิตไปสัก
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงง่วงอีกเอาอีกนะครับ
อืม
แวะปั๊มหน้า <laughs> เอาอีกสักขวดหนึ่ง
แวะดื่มแวะดื่ม
นะครับแต่ ถ้าให้ดีที่สุดแวะดื่มแล้วนะครับงีบสักพักหนึ่ง
อืม
สักเท่าไรดีคะถึงจะพอ
สิบห้านาทีพอแล้ว
สิบสิบห้า นาทีเต็มที่
สิบ สิบห้านาทีครับ
ก็นอนให้มันอิ่มไปเลยก็ได้
สิบห้านาทีเพื่อให้ร่างกายเนี่ยดูดเขาบอกว่ามันมีธุระจะต้องรีบไป
ไม่เอาแบบ สิบห้า นาทีตื่นมาสดใสเลย
สดใสครับเพราะว่าร่างกายได้ดูดไอ้
อืม
เหมือน recharge
ซุปไก่สกัดเมื่อกี้เ
อืม
restart ได้
ข้าไปแล้วนะครับ
โอเค
อืม
เหมือนกับชาร์จแบตเพิ่มเติมนิดหน่อยคือแบตมันเตือนแป๊บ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 พลังงานคงเหลือ
อื ม ริบหรี่แล้ว ริบหรี่ริบหรี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะครับเราชาร์จเสียบแบตสักพักหนึ่งให้มันขึ้นมาเป็น
อืม
สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้
ครับ
เออ
รอดละ
โอ
อืม
เหมือนกันครับง่าย
เค นะคะ
นี่เรื่องของ
อย่าอย่าบอกว่าผมมาเชียร์เรื่องพวกซุปไก่สกัดอะไรนะไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะแต่บอกตรงๆว่าเฮ้ยถึงมันจะไม่มีคุณค่าเท่ากับไข่ฟองเดียวแต่มันเป็นสิ่งที่ได้ใช้ณเวลาที่คุณต้องการ
<laughs> ครับ เอาไว้ฉุกเฉิน
อืม
ใช่
อันนี้
อืม
ใช่ครับ
เฉพาะคนที่แบบจำเป็นจริง ๆ นะ เพราะวิธีดูแลดี ๆ เราก็ไม่ได้เน้นว่าต้องมาอย่างงี้
แต่คนขับสิบล้อนะสิ
ครับ
หมอต้น
<chuckles>
คนขับสิบล้อเขาไม่เอาซุปไก่อะสิ
ค คนขับรถทัวร์ อย่างเงี้ยเหรอ?
เขาจะเอาแบบนี้
เออ
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับพลังงานของเขา
<laughs> อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยถูกดึงมาจนกระทั่งเหลืออยู่
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ค่ะ
แล้วคนขับสิบล้อคนขับรถทัวร์นี่แหละครับ
อืม
ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆ
ใช่
ครับ
ทั้งหมดไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะเขาไม่รู้แค่นั้นเอง
อืม
ว่าเออถ้าง่วงนะครับให้คนผลัดเถอะถ้าไม่ไหวจริงๆนอนสักสิบห้านาทีชาร์จแบตหน่อยเถอะครับ
ครับ
เนาะ
ง่วงแล้วก็ตื่นขึ้นมาสิบห้านาทีเดี๋ยวคุณขับใหม่ก็ได้
อืม
อืม
นะครับ
เอาว่ากันไปแล้วเรื่องของพลังงานที่จะนำมาใช้เพื่อป้องกันการหลับในเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมแต่เมื่อครู่นี้เรากำลังพูดถึงคนที่ต้องใช้เวลาการทำงานนอกเหนือจากเวลาราชการปกตินะครับมันจะมีวิธีการดูแลตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามครับต้น
ครับผมกีฬาเป็นยาวิเศษผมยังพูดอยู่เสมอ
ค่ะ
นะครับถ้าโกรทฮอร์โมนไม่ได้หลั่งด้วยโอกาสปกติธรรมดาที่ว่าจะต้องนอนหลับ
อืม
สนิทสี่ทุ่มถึงตีสองนะครับ
ครับ
ไร้แสงไฟนะครับทำไม่ได้ครับ ออกกำลังกาย อะไรก็ได้ครับ ออกกำลังกาย แต่อย่างที่เคยบอกออกกำลังกายเนี่ย สามสิบ นาทีแรกจะเป็นการออกกำลังกาย burn ทุกอย่างทิ้งเปล่า
ครับ
เสียเปล่านาทีที่
อืม อืม
สามสิบเอ็ด ครับ
ถึงจะเริ่ม
คุณถึงจะเริ่มได้ growth hormone คุณถึงจะเริ่มเริ่มหลั่งออกมา เพราะว่าเอ๊ะพอ สามสิบ นาทีต่อไปแล้วร่างกายจะ detect แล้วตึ๊ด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 ทุกอย่างแล้วมันเริ่มพังเพราะว่าใช้พลังงานเยอะ
ค่ะ อืม
อ่าสารอาหารก็หมด น้ำตาลในเลือดก็หมด ไอ้กล้ามน้องกล้ามเนื้อส่วนนั้น
ค่ะ
เริ่มมีกรดแลคติกเกาะเอ้า
อืม
ไปสะกิด growth hormone ออกมาหน่อยอ่าคราวนี้มาแล้ว
มา
นาที
ค่ะ
อืม
ที่สามสิบเอ็ด growth hormone เริ่มออก growth hormone ก็จะไปจัดการระบบต่างๆอ้าวตรงไหนเสียตรงไหนเจ๊ง
ค่ะ
ตรงไหนมีพลังงานเหลือเคาะเคาะเคาะพลังงานออกมา
อืม
อืม
อ้าวใส่เซลล์ตรงนู้นใส่เซลล์ตรงนี้
ครับ
อืม
ไอ้เซลล์ที่มันเคยเจ๊งตั้งแต่เมื่อวานพลอยฟ้าพลอยฝนได้ growth hormone ตรงนี้ไปซ่อมแทนด้วย
อืม
อืม
ครับ
อ่านะครับ
ช่วยได้
อืม
แต่การออกกำลังกายก็มี limit เหมือนกันนะครับ
ใช่
คือมันเกิน เก้าสิบ นาทีไปแล้วอย่าลืมว่าสภาพร่างกายของเราไม่ค่อยปกติ
ครับ
ค่ะ
นะครับ นักกีฬาอาชีพออกเกิน เก้าสิบ นาทีเนี่ยฟุตบอลแมตช์หนึ่งเล่นตั้งแต่เปิดยันปิดเกมนี่
อืม
อืม
นักฟุตบอลอาชีพยังเกือบตายได้
ยังร่วงเลยนะครับ
นะครับ
ใช่
อืม
ยังวูบได้นะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายเกิน
อืม
สามสิบ นาที ถ้าคุณเป็นคนปกติ สามสิบ ไม่เกิน หกสิบ ถ้าคุณเป็นยอดนักกีฬา
ค่ะ
สามสิบ ไม่เกิน เก้าสิบ
ค่ะ
ถ้าเกิน เก้าสิบ เมื่อไหร่ คราวนี้ growth hormone ก็ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้จะขุด growth hormone ตรงไหนมา
อืม
ไม่รู้จะเอาแหล่งพลังงานตรงไหนมาให้ growth hormone เสริมสร้างแล้วนะครับ
อืม
อืม
พอเกิน เก้าสิบ นาทีร่างกายเริ่ม drop แล้ว
อืม
ไม่ดีไม่เป็นผลดีนะครับเดินทางสายกลางครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม นี่นะคะ
ต้องอยู่ในความพอดีนั่นเองนะครับอย่างที่
เยอะไปก็ไม่ได้
หมอต้นบอกนั่นเองนะครับ เอาละฮะคราวนี้เรากลับมาตรงประเด็นที่เราพูดคุยกันสักนิดหนึ่งเรื่องของการหลับใน
ค่ะ
ถ้าหากว่าวันนี้เราต้องทำงานอะไรที่มันหักโหมต่อร่างกาย
ครับ
แล้วมันเกิดการเขาเรียกว่าฟิวขาด หรือว่ามัน overload มันต้องหลับใน บางครั้งบางทีมันเพลียบางคนเนี่ยถึงบ้านป๊อกหลับเลย
ครับ
ไม่ทันได้อาบน้ำ ไม่ทันได้ทานข้าว ไม่ทันได้เช็ดเครื่องสำอาง
อืม
ยังไม่ได้ทันที่จะเตรียมการในวันต่อไปเลยเป็นแบบนี้บ่อยๆมีผลอะไรตามมาฮะ
ครับผม อย่างน้อยนะครับ การที่เราหลับคาชุดทำงานนะครับ หลับคาเครื่องสำอางเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ร่างกายเราพักผ่อนไม่เต็มที่
อืม
ไม่มีทางเต็มที่เลย
อืม
เพราะว่าไม่ใช่สภาวะที่ร่างกายควร เรามนุษย์เราเนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามที่เป็นรูทีน เราจะติดตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่เรานอนห่มผ้าห่ม เปิดแอร์อุณหภูมิ ยี่สิบห้า แล้ว
อืม
อืม
ต้องห่มผ้าห่มนะ
อืม
อืม
ครับผมก็ไม่ทราบว่าจะเปิด ยี่สิบห้าทำไมจะต้องห่มผ้าห่ม
เออ นั่นน่ะเออนั่นน่ะสิ
นะครับแต่ร่างกายพอรับระดับนี้มาเป็นปีนะครับ
อืม
สองปีจะต้องชิน
ชิน
จะต้องต้องระดับนี้ ต้องแอร์
อืม
ยี่สิบห้า แล้วห่มผ้าห่มผืนนี้
อืม
ถึงจะหลับ growth hormone ถึงจะหลั่งไป
อืม อืม
อืม
สร้างเงื่อนไขให้ growth hormone แต่เผอิญวันนี้คุณหลับที่โซฟา หลับคาเครื่องสำอาง
อืม
ผ้าห่มผืนเดิม
อืม
ไม่ได้ใช้
ไม่อยู่
อืม
นะครับ แอร์ไม่ใช่ ยี่สิบห้า
อืม
นะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบสาม ห้องทำงาน
อืม
พอเสร็จแล้ว ตอนนี้ growth hormone ไม่มา
อืม
เป็นอย่างงั้นไป
ภาวะไม่อยู่ในไม่อยู่ในภาวะหลับสนิท
ค่ะ
อืม
growth hormone ไม่หลั่ง หลับแบบนี้นะครับ ไม่ค่อย อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการหลับปกติ เพราะฉะนั้นนิดนึงครับ กรุณาเถอะ คุณเคยหลับยังไง กัดฟันขึ้นมานาทีสองนาที อาบน้ำอาบท่า
เคลียร์ให้เสร็จ
เออ
เคลียร์ให้จบแล้วก็ไปกระโดดหลับ
อืม
มันได้อะไรมากกว่าเดิมเยอะนะครับ
ครับ
อืม
กัดฟันนิดเดียว
อืม
เราเราได้ซ่อมสร้างร่างกายส่วนที่สึกหรอเต็มๆ
อืม
อืม
นี่นะฮะ มันไม่งั้นมันจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายรวนไปด้วย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่ชอบ meeting ปาร์ตี้สังสรรค์นะฮะทุกๆวัน
<chuckles> หนัก
วันศุกร์
หยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันศุกร์
ๆเฮ้ยบางคนทุกวัน
โอ้
อ่
<chuckles> มี
โห
าหรือวันเว้นวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์
นะ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ดื่มชนิดที่ว่า โอ้โห แบบถ้าตรวจวัดเนี่ยตำรวจตกใจว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในขนาดนี้ได้ยังไง
จัดเต็ม ทะลุเครื่องพัง
กำลังจะไปทำ
เป่าทีนี่เครื่องร้องปี๊ดปี๊ดอ่ะ
ฝึกความแข็งแรงให้ตับครับ
ก็กลับบ้านไปแล้วก็สโลสเลน็อกกลับไปเหมือนกันแบบนี้บ่อยๆ
เออ
ครับผม ไอ้อย่างนั้นถ้าเกิดบอกมาตับครับ
ตับก็ไป
อืม
ตับนี่มันเริ่มจะไปแล้วเวลาตับโดนแอลกอฮอล์มากๆ
ด้วย
ตับเป็นโรงงานกำจัดขยะโรงงานเดียวของร่างกายนะครับ
ครับ
ค่ะ
แอลกอฮอล์เข้าไปเป็นของไม่ดีทุกคนรู้ แต่ทุกคนก็กินผมก็ไม่ทราบเหตุผลนะครับ
อืม
<laughs> ครับ
พอเอาเข้าไปปุ๊บตับเห็นแอลกอฮอล์มาเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
อืม
เอามานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวตับเคลียร์ให้นะครับ
อ่า อ่า
ตับก็ผลิตฮอร์โมนออกมา ฮอร์โมนง่ายๆเลยครับกลูตาไทโอน
อืม
เพราะฉะนั้นคนติดสุรากลูตาไทโอนถูกใช้ไปในการเผาแอลกอฮอล์หมด
อืม
พวกนี้ตัวดำอัตโนมัติ
อืม เ
อื
ผิวเผลดำ
ม
ออ
หมด
ผิวกระดำกระด่าง
ใช่ครับ ผิวซีดดำนะครับ
อืม
อืม
อ่าแสดงว่า
อ่า
ไหนคะ
ใช้ได้
อันนี้ดำเพราะ เพราะ
อันนี้ดำแต่เกิด
นี่ <laughs> นะครับ
อ๋อ <laughs> ถูกใจตรงนี้
เออ
โอ๊ย แต่บางทีมันก็เกิดอันตรายได้นอกจากขับรถใช่ไหมคะ
ครับ
บางคนที่ทำงานอยู่กับเครื่องจักรต่างๆ เกิดอาการหลับในวูบไปเนี่ยที่ต้อง
อืม อืม
โอ้โห
ควบคุมเครื่องจักร
จบเลยครับ
อันตรายมากนะ
สุดๆแล้วครับ
อืม
เอาหมอต้นเอาให้จบก่อน ผมกำลังฟังอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชมกำลังฟังอยู่
ยังไง
เอาเวลาหมดแล้ว โอ้โหตายแล้วดูสิ
ซะงั้น
คุยกันเพลินขนาดนี้เลยหมอต้น
โอ้โฮ
ครับ
เอาให้สรุปสั้นๆสักนิดหนึ่งครับเรื่องของการหลับใน
สรุปสั้นๆค่ะทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
การหลับในนะครับ คุณต้องบริหารนะครับ เป็นการจัดสรรพลังงานต่างๆนะครับ อย่างที่บอกถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังงานคุณถูกใช้ไปแล้ว เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายกำลังจะปิดตานะครับ กรุณา ยี่สิบห้า นาที เป็นการดึงพลังงานนะครับ
ด่วน
กลับมาใช้โดยที่ไม่เสียอะไรเลย ด่วนที่สุดดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ถ้าไม่ได้
โอเค
ทานอาหารประเภทที่ไม่ต้องย่อย ซุปไก่สกัด ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ
อืม
น้ำเก๊กฮวยสักขวด ถ้าไม่ไหว
สดชื่นสดชื่นใช่ไหมคะ
ถ้าไม่เพราะมีน้ำตาล
อืม
ไม่ไหวจริงๆ เอาเป๊ปซี่ก็ได้ เติมคาเฟอีนเข้าไปนิดนึง แล้วพร้อมกับน้ำตาลครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ยังไงก็ตาม หลับ สิบห้านาทีเป็นวิธีดีที่สุดครับ
ดีที่สุด อา
ครับ
ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งของตัวเอง ทั้งของผู้อื่น
ใช่ นะคะ
เอาละฮะวันนี้ก็ได้ความรู้จากหมอต้นเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับหมอต้นนะครับนิพันธ์พงศ์พานิชนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการหลับในนั่นเองแล้วก็การดูแลสุขภาพนะครับ
อุ๊ยสัปดาห์หนังสือแห่งชาติกำลังเริ่มอยู่ ตอนนี้กำลังดำเนิน
ฮะ
ค่ะ
ไป
อืม
บูธ วี สิบเจ็ด นะครับ หนังสือผมลดประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หก
นี่
ปกแล้วนะครับ
นี่
หกปกแล้วนะฮะ
ตอนนี้ที่นี่โชว์อยู่ ห้าปกที่
ครับ
หก นะครับ โรคภูมิแพ้ โรคแพ้ภูมิ รักษาได้ง่ายนิดเดียว
อืมนะฮะ
อืม
นะครับเปิดตัวที่งานหนังสือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
ไปดูได้เลย นะคะ
ครับ วีสิบเจ็ด นะฮะ
วีสิบเจ็ดครับ
วีสิบเจ็ด อ่า
ไปพบกับหมอต้นได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณหมอต้นครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะแหมวันนี้
ขอบพระคุณครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าผลิตภัณฑ์ดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เรื่องของอะไรครับ
เวลา More than hair เห็นไหม
ติดตามช่วงสุดท้ายของชีวรักษ์ครับ
ผม ค่ะ
The cure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always.